สมุไรบักโตไซ
มึงเอามาจากไหนวะ
กูซื้อ DLC ไงบักโตไซรับพี่น้อง
โอเคละ
เป็นเจนเทลแมนเหรอ
ready ละ
นั่นแหละเกลียดฟัง โอ้ไม่ใช่โทษ
ก็เครื่องมึงพังนะมึงนี่คุณต้องทำเสียงเอ็กโคเลยครับ
แป๊บหนึ่งนะฮัลโหล เดี๋ยวมึงฟังกูฮัลโหล
อะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ ก็เอ็กโคอย่างนี้
ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน สู่งานวัดนะครับ
งานวัมดาดไม่ใช่อ่ะ
ขอโทษกูขอโทษ ไปต่อ เดี๋ยว
ผมนี่เซ็งเลยฮะ
แล้วไปโรงเรียนดาราผิดแล้วก็เจอแต่พวกยาย่าเจอแต่พวก นัดเดท
<laughs> นั่นมีโอกาสเล่นเลยนะมึงไอ้ยาย่า
อะไรเงี้ย <laughs> รหัสเหมือนเดิม
โอเค ง่วง
ง
สตาร์ท
อนี่คืออาการที่แบบว่า
ง่วงเหรอ
พี่ ไอสัตว์กำลังจะเล่นเลยงัวนี่คือแบบว่าที่จะมาวันที่1ถึงวันที่16หรือเปล่าวะ
เออไอ้เดี๋ยวนะอันนั้นคืออะไรวะ
มันงวด
อ๋องวดไอ้เหี้ย นี่คืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อิด <laughs> อะไรของกูเนี่ยกูบีบอะไรของมึง เปอร์เซ็นต์ผมดีฮะ
เย้ บลักโตไซแล้วพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้บีบไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยมีพึ่งด้วยมึงจะรู้ว่ารักเธอ ได้โลกละ โอ้ยสัตว์มันต้องกดดีทำลายกิ่งไม้เอ้ยท่อนไม้
นี่เลยครับ
เนี่ยบาเวียทำลายมัน
เดี๋ยวผมยิงอุ้ยเสือ
ง
งัว งัว
อนะมา15วันที่ 15 พอละอิดหยุดไอ้สัตว์อย่าให้มึงพลาดแม้แต่แอะมือเลย
ดาวคุณนี่ผมใครเนี่ย
สัตว์มึงกระจายแน่
คุณบีครับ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  อันนี้
โอ๊ย
คุณตาของคุณเนี่ยบี
<laughs>
เดี๋ยว คุณตาของคุณนะบี อันนี้พี่ใช่ไหมเอ้ยไม่เห็นทำอะไรได้เลยบีม
มันกดชิปแล้วคลิกขวาเขาบอกอะมึงเห็นไหมมุมขวาล่างมึงเห็นปะ
อ๋อเหรอ ใช่เหรอ เออกูคอยอยู่ระยะไกล
เนี่ยเห็นไหมมึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่า
โอ้โห อุ้ย มึงกันแหละหยุดไอ้สัตว์เดี๋ยว
นี่ วิธีแห่งเซียนวิธีแห่งเซียน
เกมนี้ไม่หยุดง่ายๆฮะ
เล่นบ้างมึงเล่นกูไงมึงเล่นกูไง
สงครามนี้อีกนานมึง
ไอ้สัสเอาเหรอ
เอาดิเอาดิเอาดิ
รู้จักการเคลื่อนแบบโปรเจกต์ตายไหม
ไหน
เอา
มึงทำอะไรของมึง ยิง
เอ้ย
ว้า ไอ้เหี้ยมีไอ้สัตว์ตายเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงเป็นไงล่ะมึง
ไอ้ไข่คนสาวไอ้
หยุด หยุด หยุด
อะไรกูมึงก็ดับไฟ
มึงใช้น้ำแข็งดับไฟ โอ้โหกูรักมึงเลย
เอาพึ่งไงฮะ
ไป เฮ้ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยฮาวะ
กูนี่จะมาอย่างโปร
อยู่ดีมาจากไหนวะเนี่ยเอาดินใส่มันเลย
ดินเหรอแถวบ้านเรียกหิน
เออ นี่
เอาเลย
ไฟแตกครับผมดีมากฮะ
ใส่ไป เยี่ยมมากครับ
ดีมาก
นั่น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 
<laughs> เดี๋ยวไอ้นี่ลายต่อไปฮะ
เดี๋ยวมึงโดนไอ้สัตว์
มาอาจ โยนเราลงไอ้นี่ใช่ไหมที่มันมาอาจแกล้งเรา ไอ้
ต่อยเอา
ตาย
มึง
คุณบิมคุณหาสูตรจากไหนวะ
Escape ไหม
Escape เหรอ Escape ไหนวะ
Escape ไงไอ้สัตว์ไม่รู้จักคำว่า Escape มั้งไง
ลืมอะตัวตรงไหนนะ
Escape
อยู่ไหนอะ
ESC ESC ชัด กูไปโอ้โอ้ shit
โอ้ชิตโอ้ชิตชิต
โอ้ shit
แมนผมแมนผมแมน
โอ้ shit โอ้ shit โอ้โอ้ shit โอ้ shit กูตายเลย ว้า
อุ้ยเสียว
ทำไมอาหารนี่ไม่ตายเลยวะไอ้ตะแก่เนี่ย
ผมเก่งฮะผมเก่งฮะ
ปู่ไม่ตายจริงๆใช่ไหมปู่ไม่ตายเหรอปู่ รู้จักโกโก้คันหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยอย่าทำเลยเว้ยสัตว์ นั่นไง
ระเบิดทุ่งข้าวสาลี
เกิดเป็น
ตูมโกโก้คันไอ้สัตว์โอ้ย โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ดาบเอ็กคาลิเบอร์ในตำนานเลยนะเว้ย
อ๋อเก็บอย่างนี้เองว้า เอ้า โอ้โหเจ๋งว่ะ
เจ๋งมึงเนี่ย
เย้เท่สัส
มึงดูดาบก่อนเท่เฮียเลย
ฟัน